โชว์เขาไงโชว์เขาหล่อๆเก่งๆใช่ไหม
ใช่แม่ดูหอยา หมาตุ๊ก
อันนี้อะไร
เต่า
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ตายนอน
โอเค
แม่ต้องดูไหน
หืม
ต้องดูไหน
ช้างเหรอ
โอเค ดูนี่
นี่อะไร
ตังแรงเบ
เออ
เต่า
เต่าอะไร
ตังลุงดุ้ง
ตัวเต่าหลังทุ่งเออ
ดูหอยาว
เออ
เจียบหอยาว
เออ
เต่าหอยาว
ตัวเต่าอะไร
ตังตุ้ง
ท่องกอไก่ดิ
พึ่งกัด
ผอพึ่งอะไรผอพึ่งอะไรผอพึ่ง
แม่เอาแม่อยู่ไหน
อะไรอ่ะ
พึ่งอยู่ไหน
พึ่งเหรอ อ้าวเอาไว้ไหนอ่ะ
ว่ามีหน่อยอ่ะ
อ้าวนั่นไง
ดูดิ
ใครทำอย่าดึงดิ
แม่
ใครทำอ่ะ
พึ่ง
ใครทำ
พึ่งเอง
ทำทำไมอ่ะ
แม่ไม่
ทำได้ไหม โนโนนะ
ป๋า
เออ
แก้ว
เออ
ดังดังนะ บุตรจัด ของแม่นัว
ไอ้ พุทธ
พอดา